สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะพี่น้องจ๋ามัดรวม4นอยนะคะ สำหรับของวันที่15นะคะพี่น้องจ๋าวันที่15เนาะ ก่อนไปรับชมของวันที่15เราก็จะดูผลสรุปของวันที่14กันก่อนนะคะ ผลของวันที่14เนาะวันที่14นอยเฉพาะกิจออก935นะคะพี่น้องจ๋า935น้องหวึงก็ไม่มีเนาะหลุดไปนะคะตารางก็มาแค่5นะคะส่วนล่าง96เนาะ96ก็หลุดไปเช่นกันนะคะพี่น้องจ๋าดู มี59 96 มี59ส่วนพิเศษออก027นะคะมีแต่25เนาะพี่น้องจ๋าก็หลุดไปเช่นกันนะคะล่างมา22ดูมี21กับ25มา22พี่น้องเอ้ย ปกติออก940นะคะ40มาตรงๆเน้นๆนะคะตัวที่น้องหวึงชอบด้วยเนาะตารางก็มา4นะคะ40นี้ทูบตาไข่ ทูบตาไข่408นะคะพี่น้องจ๋าเกือบได้ตุ๊ดเนาะ ส่วนล่างออก69ก็หลุดไปเช่นกันนะคะ VIP ออก661น้องหวึงมี16นะคะพี่น้องจ๋าเข้าที่ตัวกลับเนาะแล้วก็ตารางก็มาแค่1นะคะ1661นะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะแล้วก็ล่าง40น่ะ40มา2เด้งเลยนะคะพี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยเนาะ สำหรับสูตรมัดรวมเนาะก็เข้าไป402เด้งแล้วก็1661เข้าตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับ สูตรเม็ดเดียวเนาะก็ได้40ตรงๆ2เด้งเลยนะคะที่ให้น้องหวึงให้รูดไปเนาะ มาดูของวันที่15กันนะคะพี่น้องจะดูของวันที่15กันเนาะ น้องหวึงขีดไว้แล้วลืม พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะพี่น้องจ๋าสามารถแอดไลน์มาได้เนาะ ในกลุ่มเราก็มีหลายอย่างหลายแนวนะคะพี่น้องจ๋าแบ่งปันแนวทางกันนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋า สนใจแอดมาแล้วก็ทักมาด้วยเด้อพี่น้องจ๋าทักมาถ้าบอกน้องหวึงน้องหวึงค่อยดึงนะคะถ้าแอดมาเฉยๆไม่แจ้งน้องหวึงไม่ได้ดึงนะคะ หลายท่านเหมือนกันเนาะเกือบ20ท่านนะคะไม่แจ้งก็ ไม่ดึงเข้านะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็กลัวไม่เข้าเนาะ ฝากแจ้งนิดนึงนะคะถ้าใครจะเข้าที่แอดมาแล้วเด้อ บอกว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะ มาตามต่อกันของวันที่15นะคะ วันที่15เดือน พฤศจิกายน2564นะคะ ฮานอยสูตรมัดรวม ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกตัวไหน คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ มาดูตารางกำลังวันกันก่อนเนาะ เอ๊ะทำไมกล้องน้องหวึงไม่ค่อยชัด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นบ่เนาะพี่น้อง เหมือนกล้องไม่ค่อยชัดก็เช็ดแล้วนะ สงสัยอยากได้ใหม่แล้วนี่ มา ดูตารางกำลังวันนะคะ ตารางกำลังวัน ตารางกำลังวันก็จะมี1นะคะ 3 9 แล้วก็7นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนตัวเจาะเนาะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 9 7 นะคะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ พี่น้องจ๋า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมกลับหัวเด้อ เดี๋ยวน้องมือจะเอาปากกาสีแดงเขียนไว้ให้ด้วยนะคะ ส่วน ตัวต่อมาก็คือ 74 นะคะ 57 26 ก็เป็น 29 ด้วยนะคะ 46 เป็น 49 ด้วย แล้วก็ 58 นะคะ หลายตัวหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ เพราะว่ารวมทั้ง4นอยนะคะ น้องหวึงก็ให้หลายตัวหน่อยนะคะ มาดูชุดกันนะคะ ดูชุดกันเนาะ ชุดกันก็จะมี 93 56 40 แล้วก็17นะคะพี่น้องจ๋ารอบวันนี้น้องหวึงมีการเบิ้ลด้วยนะคะ การเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลก็จะมี44 55 99นะคะพี่น้องจ๋า99นี่ก็เอากับบ่มาสักทีเนาะพี่น้องจ๋า99นี่ เดี๋ยวน้องหวึงเขียน ตัวกลับไว้ให้นะคะ อย่าลืมกลับหัวเป็น66นะคะพี่น้องจ๋า9กับ6ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะ อันนี้ก็98 29นะคะแล้วก็67เห็นชัดไหมเนาะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกตัวไหนมายังไงเนาะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋าดูแล้วก็นำไปพิจารณาดูก่อนเนาะ ก่อนออกไปนะคะน้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ